นิดเดียวครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับผมเสรีสมาชิกวุฒิสภา สิ่งที่ เป็นปัญหาเนี่ยนะครับ คือถ้าไม่พูดคงจะ นำฝากไปไม่ถึงตัวปัญหา สั้นๆนิดเดียวครับว่า กระบวนการเนี่ยนะครับถ้าจะบอกว่า ให้มีการรับฟัง แต่ละฝ่าย4ขั้นตอนอะไรเนี่ยนะครับ อาจจะหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึง4อันนั้นก็เป็นไปตามนั้น แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ศาลเองใช้กระบวนการนี้เต็มรูปแบบนี่อันที่หนึ่ง อันที่สองสิ่งที่เป็นปัญหาครับท่านประธาน คือถ้าหากว่ามีการยื่น คำให้การคำฟ้องยื่นคำให้การอันนั้นบางทีอาจจะกำหนดเวลาได้ แต่สิ่งที่กำหนดไม่ได้หรือไม่ได้กำหนด ก็คือในระหว่างที่เรื่องเหล่านั้นอยู่ที่ตัวผู้พิพากษา เอาเรื่องไปเก็บไว้ อาจจะเป็นเพราะว่ามีหลายคดีอยู่ในมือ มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาก็เลยเอาเรื่องเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ก่อน พอเก็บไว้ครับเนี่ยครับเวลาที่มันหายไป นี่แหละครับเวลาที่มันยาวนานและก็สูญเสีย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะบริหารจัดการเนี่ยนะครับก็ต้องบริหาร เวลาของสำนวนที่อยู่ที่ท่านผู้พิพากษาแต่ละท่านด้วย ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้กระชับขึ้นเร็วขึ้น นะครับแล้วก็คือการแก้ปัญหาที่แท้จริง มิฉะนั้นเวลาอื่นเรากำหนดได้แต่พอเวลาสำนวนไปอยู่ที่ศาลหรือผู้พิพากษาเนี่ยนะครับ เอาไปเก็บไว้โดยไม่มีกำหนดระยะเวลา นะครับหรืออาจจะมีระเบียบภายในแต่มันก็ยืดหยุ่นกันไปมาตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็เลยฝากปัญหาไว้นะครับถ้าจะแก้ปัญหาให้เร็วจริงๆนะครับก็จะต้องมีระยะเวลาที่สำนวนเนี่ยนะครับอยู่ที่ท่านในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยแหละครับ นะฮะว่าควรเก็บไว้ได้นานสักเท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้พิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ